ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องสวัสดีแมวสองพี่น้องแมว The Gaming TV กันอีกแล้วนะครับเปิดมาก็ลิ้นพันเลยเนาะเอ้ยเดี๋ยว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 ตัวอัดหลุดโอ้โอเคไม่หลุดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว what มันไม่มีเสียงว่ะ what อ๋อโอ้โหเสียงโคตรดังเลย ปิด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 เบาหน่อยเบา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 เออ ปิดเสียงไปเลย ก็เราก็จะมาเล่นเกมนี้กับเด็กเลี้ยวนะ คือ อืมนั่นแหละผมจะสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเฮ้ยเลเวลสิบเก้าตอนนี้ เฮ้ย ลูฟี่ในการ์ตูน ลูฟี่มันก็อายุสิบเก้า แล้วตอนนี้ผมก็เลเวลสิบเก้าแล้วก็เล่นเป็นลูฟี่อยู่ด้วย เอ้ย อืมจะวาร์ปมา เพื่อเพิ่มความมันต้องเพิ่มเสียง โอ้ย โอ้เอื้อตาย เฮ้ย กดปล่อยพลังไม่ได้ เฮ้ย มันกันไม่ได้แล้ว เอื้อ หลบได้ดอกหนึ่ง ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ